นี่จ้ะได้แล้วจ้ะ ตอนนี้มีสองหนอแล้วจ้ะ หน่อไม้หลายหลายจ้ะ
ขายรถ
ไปสับเฮ็ดหน่อไม้ส้มเอาไปขายก่อนเนาะ
ขายก่อนขายเรือแล้วขายบ่เขาเจ้าบ่ซื้ออะไรแต่
มื้อนี้สิพาพี่น้องมาสับเอาหน่อไม้เด้อจ้ะ หน่อไม้นี่มันอยู่ในคอกไก่ นี่จ้ะ หน่อไม้ขึ้นหลายหลายหน่อคักจ้ะ เดี๋ยวสิพาตัดเอาเด้อจ้ะ ปลูกไว้ให้มันเป็นฮ่มให้ไก่ ก็เลยต้องหดน้ำซุมื้อ หดน้ำซุมื้อไผ่อันนี้ก็จะออกหน่อแล้วจ้ะ เขาก็จะได้ ประโยชน์สองอย่าง ให้มันเป็นฮ่มให้ไก่น้ำแล้วก็ได้หน่อน้ำด้วยจ้ะ นี่จ้ะ หน่อนึงแล้วจ้ะ นี่อีกหน่อนึงแล้วจ้ะ นี่จ้ะได้แล้วจ้ะ ตอนนี้มีสองหน่อแล้วจ้ะ หน่อไม้หลายหลายจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิง มีอีกหลายกอจ้ะจ้ะอีกหน่อหนึ่งสองหน่อ แล้วมันก็จะมีหน่อน้อยๆกำลังเกิดอีกหลายหน่อเลยจ้ะ คุณได้จ้ะคุณนะ มันได้น้ำ เขาหดน้ำซุมือแล้วจ้ะ นี่เลยจ้ะ นี่เลยจ้ะ หน่อไม้เฮาหลายอีหลีจ้ะมื้อนี้ หน่อไม้มีเจ็ดกอ หน่อไม้ที่เอาไว้เป็นฮ่มให้ไก่ เลยจ้ะ นี่มีกอใหญ่ๆอยู่กอหนึ่งกอนี้ เลยจ้ะที่เป็นฮ่มอยู่นั่นแหละจ้ะ
ขายรถ
จะสับเฮ็ดหน่อไม้ส้มเอาไปขายก่อนเนาะ
ขายก่อนขายเรือแล้วขายเขาจะเอามาซื้ออะไรกันไม่ทำไมส่ง
จะเอาไปขายอยู่ตลาดก่อนได้จ้ะคันเหลือก็จังเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ถ้าขายบ่เบิดก็เอามาเฮ็ดหน่อไม้ส้มได้
แต่ก็จะอยากแกง
นี่เด้อจ้าพี่น้อง เฮามาให้มื้อนี้ก็คือมาไถไร่แล้วจ้ะ นี่ ไถไร่เสร็จเฮาก็จะเอาหน่อไม้ไปขายเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งว่าไถไร่ ว่า พ่อน้องดินไถไร่เป็นจั่งใด นี่เป็นแปลงมันที่เฮาขุดไปเลยจ้ะ ฝนลงมากะเฮาก็ จะไถไร่ปลูกมันคือเก่าเลยจ้ะ นี่ได้จ้ะมองที่รถไถไถอยู่นั่นเฮากะตั้งใจว่าจะปลูกไผ่ได้จ้ะ นี่จ้ะ ปลูกเอาไผ่มาปลูก แล้วก็ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้ำ เวลาฝนตกน้ำก็จะไหลผ่าน ตรงนี้จะปรับเฮ็ด เฮ็ดนาเลยจ้ะ นี่ตรงนี้จะปรับเฮ็ดนา นี่จ้ะแล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะปลูกมันนะจ้ะ นี่นะจ้ะกำลังไถไร่อยู่ นี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไถไร่จะเป็นแบบนี้เลยจ้ะจะมีนกเห็นว่าจ้ะ นก กระยางนี่จ้ะนี่จ้ะ อู้ยงามแฮง นกกระยางก็จะบินตามรถไถไป เห็นว่าจ้ะ เพราะว่าเขาจะ หาหนูหาแมลงกินเด้อจ้ะ นี่บรรยากาศการไถไร่ก็จะเป็นแบบนี้ จะมีนกกระยางนี่จะบินว่อน รอบ ถ้าเขาได้ยินเสียงรถไถเนี่ยจ้ะ เขาจะรู้เลยเขาจะมาตามเสียงรถไถเลยจ้ะ นี่ได้อจ้ะเป็น พื้นที่ที่เขา ขุดมันไป ที่ขุดมันไปมือนั้นนะจ้ะที่ขุดตอนกลางคืนนะจ้ะเพราะว่าตอนนั้นอากาศร้อนแห้งนี่จ้ะอันนี้ก็เริ่มฝนตกมาแล้วเขาก็เริ่มไถละ จ้ะส่วนส่วนตรงนี้นะจ้ะตรงนี้เขาว่าจะปลูกถั่วดิน ปลูกถั่วลิสงนะจ้ะ ส่วนข้างล่างก็จะ ปลูกไผ่จ้ะ อ่ารถไถมาไก่เขาหรอก หลบแหน่จักหน่อยเขาจะเหยียบหัวเอา นี่ได้จ้ะ รถไถไถ ดินฟูดี ดินสวยไหม ดินงามเนาะ ฮะ ดินงามเนาะพอดีเลย นี่จ้ะดินงามงามจ้ะ ดินแบบพอดีปลูกเลยจ้ะ นี่เขาไถเสร็จเขาก็จะ สับต้นมันสับต้นมันเสร็จก็ยกร่องแล้วก็ปลูกได้เลยได้อจ้ะ จ้าวันนี้เขาก็จะไถทิ้งไว้มื้ออื่นมื้ออื่นเขาก็จะสับต้นมันเริ่มสับต้นมันได้เลย จ้ะ นี่พามาเบิ่ง บรรยากาศไถไร่ ดินฟูงาม ละเอียดดี นี่จ้ะ เก็บเกี่ยวไปแล้ว ฝนฟ้ามากะ คือต้องลงมือปลูกมาอีกทีจ้ะ นี่ นี่มื้อนี้มาให้เบิ่งบรรยากาศการไถเนาะ การไถไร่การเตรียมดินจ้ะ แล้วก็ นี่เอาหน่อไม้หน่อไม้งาม ก็จะมาเอาหน่อไม้ไปขายอยู่ตลาดนำ จ้ะสำหรับมื้อนี้เนาะก็ นี่ล่ะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ ก็พาเบิ่งไถไร่เด้อจ้า <laughs> จ้าสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังดีๆมาให้เบิ่งก็เดี๋ยวจะอัปเดตมาให้เบิ่งกันเด้อจ้า จ้าเดี๋ยวไถไร่เสร็จก็สิ เริ่มมีการสับต้นมันเนาะเดี๋ยวก็จะพาเบิ่งวิธีการสับต้นมันแล้วก็วิธีการปลูกมันไปคลิปต่อไปเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้นะจ้า